สบายดีจ้า สบายดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madamthai Channel นะจ๊ะ มื้อนี้นะคะ เปิ้นว่าเปิ้นก็สิไปซื้อแนวมาเฮ็ดหยังแซ่บๆนะคะบัดนี้พอมาสิแล้วเนี่ย เปิ้นก็เลยมาเห็นทะเลหมอกเพราะว่าในบรรยากาศฝนตกรินปรอยๆเห็นบ่จ๊ะนี่เดี๋ยวเปิ้นเอาขึ้นให้เบิ่งอ้ายมันก็งามอยู่เด้ไปจ้ะเปิ้นบ่รู้ว่าไปเบิ่งกันว่าเปิ้นซื้ออิหยังแซ่บๆนะจ๊ะไปจ้า
What's up, baby?
นี่ทางนี้ก็งามเห็นบ่เห็นบ่จ้ะเนี่ย Baby say hi หน่อย
Hi, hello, hola, bom dia, bom dia, boa tarde.
<laughs> Yeah. เว้ยสวยเนาะไปละจ้ะไปเจอกันอยู่ที่
Está bien nublado.
ร้านขายของนะคะ
When we go there, you can see more better.
ทุกคน เธออยู่นี่ไหมเธอเห็นฮอดทะเลหมอกพุ่นน่ะโคตรงามอ่ะบ่จำเป็นต้องไปฮอดไกลทะเลหมอกโคตรงามเลย ไปแล้วบายจ้าทุกคนนะคะ เปิ้นก็มาฮอดบ้านแล้วนะคะ เปิ้นก็ได้บักแตง เปิ้นก็สิตำบักแตงนะคะแล้วมันก็ซื้อมะเขือเทศมา มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ค่ะ อันนี้ใส่มะเขือเทศอยู่นี่นะจ๊ะแล้วก็สิมีผักเอามาไว้กินกับบ่มีหยังหลายนะคะ นี่หนูก็สิฝานบักแตง ไปจะฝานบักแตงกัน เอามีดก่อนมื้อนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ มื้อนี้ก็มันก็แปลกอยู่เดะมันฝนตก หนูก็เลยอยากกินอิหยังที่มันแบบแซ่บๆ นี่ จะแซ่บแบบ เดี๋ยวไม่สวยตำบักแตงแซ่บๆเนาะเปิ้นก็สิฝานบักแตง แบบฝานแบบตามใจชอบได้เลยยำซั้นดอกเราบ่ต้องว่าฝานเรายำโอ๊ยสิยำตามใจชอบ แบบนี้เลยเนี่ยหนูก็สิยำ บักหุ่ง ส่วนมากบักหุ่งสีเขียวเนาะ บักหุ่งดิบ อยู่นี่ก็สิ มันก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะ แต่ว่าก็มี ก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาก็ ถ้าโชคดีก็มีแหน่ ถ้าบ่มีก็สิบ่ได้กิน ส่วนมากก็สิตำบักแตงไปจั่งซี้นะจ๊ะ ส่วนมากแกนมันเอาลูกนะ กับ ตำมาเลยดีกว่า หน่วยหนึ่งก็หน่วยใหญ่อยู่เด้จ้ะ หน่วยหนึ่ง หน่วยละ 10 บาทบ้านเฮาแหละ เป็นตาเอาพันธุ์ไปปลูกอยู่บ้านอยู่เด้เนาะ มันหน่วยใหญ่ ใส่วิธีการยำ
Aquí hay pescadito si deseas para ti.
Vania, ¿no quiere?
Ah, acá hay uno queda.
Oh.
Si deseas tú, le calientas microondas.
Ya, mamá. Gracias, mamá.
Esta hojita, sopita.
Ya, mamá.
Aquí se lo sacas con un poquito de tuco adentro.
En adentro, ¿no, mamá?
Ah, un poquito de tuco de ahí, pum, con esto.
Oh, ok, mamá.
Ahí está el microondas.
Ya, mamá.
Calor, ¿no? Ha venido.
Sí, mamá, calor.
Y está pasando allá. Estaba lloviendo otra vez.
Poco, ¿no?
Yo mira acá. Sigue lloviendo. Mira, se ve
Mamá, en arriba hay de agua.
Arriba. Yo saqué más uno para que mirar.
แม่ลาวถาม ฝนตก ลาวถามว่า เธอสิกินปลาบ่ มันมีปลา ทอดปลาอยู่นี่ เพิ่นว่า ชิ้นหนึ่ง เพิ่นว่า คันเธอกินเธอก็เอาไปใส่ไมโครเวฟอุ่นกินได้เลย ฉันกินแล้ว เพิ่นว่า แม่สามีเอง อันนี้หนูสิฝานหมดเลยดีกว่า ส่วนมากหนูจะบ่ใส่แกนมันแหม เนี่ย หนูสิใส่แบบ เนี่ย แกนมันส่วนมากหนูสิบ่กิน แกนมันหนูก็สิ พอแล้ว หนูสิ งั้นหนูฝานเสร็จแล้ว ได้แล้ว แล้วเรามาเตรียมผักก่อน นี่ เดี๋ยว มะเขือเทศ เดี๋ยวหนูล้างมันก่อน มันหน่วยใหญ่โพด เฮ็ดไปนำกินไปนำ เดี๋ยวใส่ครึ่งหนึ่งก็พอ หนูบ่ใส่หลายดอกมะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศ หนูก็ฝานให้มันแบบเป็นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ นี่ หนูก็ใส่ โดยความแซ่บ อันนี้ชอบใส่หมดบ่ บ่ใส่หมดดอก ใส่แค่นิดเดียวพอ นะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ มีบักนาว มีพริก ที่ขาดบ่ได้ อุปกรณ์ นี่ อันนี้เป็นโคก ที่เปิ้นหาได้อยู่ประเทศเปรูนะคะ นี่ อันนี้มันก็จะเป็นโคกน้อยๆ เอาไว้แบบ มันอาจจะเป็นโคกตำพริกตำแกงไปจั่งซั้นเนาะจ๊ะ แต่ว่าเปิ้นเอามาไว้แบบตำพริกนะ แล้วก็เอามาคนๆ ใส่จั่งซี้นะจ๊ะ มันก็ได้อยู่เด้ เนี่ย อันนี้พริก ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปเลย ชันโช อันนี้เปิ้ลสิเน้นความเผ็ด ความเผ็ดบ่เน้นหลายดอก แต่ว่าก็ใส่ๆไป ก็บ่อยากกินเผ็ดหลายนะ มันสิเผ็ดหลายปานนั้นติวะ หนูใส่สองหน่วยครึ่ง แต่มันเผ็ดเด้ เผ็ดอีหลีบักพริก เดี๋ยวหนูสิเอาในมันออก เอามันเผ็ด เดี๋ยวมันสิเผ็ดหลาย นี่ ฝานฝานออก นี่ หนูเอาในมันออกเพราะว่าย้านมันเผ็ด เดี๋ยวก็สิตำ แต่ว่ากระเทียมอยู่นี่มันกลิ่นแฮง หนูบ่ใส่ดอก ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป นี่ หนูใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงชูรส ผงชูรส เดี๋ยวเฮาก็สิ
¿Qué vas a comer? Ah, tú estás haciendo video.
Yeah, I make video to make the นี่ไงสลัด my salad. Come here, come here. You can say hi, my friends.
Quiero comer mi espagueti.
Yes, wait me, wait me, I will help. นี่นะคะ อันนี้ก็ได้แล้ว เฮาก็ใส่พริก ใส่เกลือลงไปจักหน่อย แล้วก็ใส่ผงชูรส เอา เฮาสิมาตำบัดนี้จ้ะ Maybe say hi my friend หน่อย I will upload in YouTube channel and Madam Thai fan page Facebook.
Tú sí, ¿eh? Está bien.
<laughs> บ่ได้เฮ็ดวิดีโอโดน
Hello everybody. Baby start.
How are you, Oscar?
Her food. I'm good, muy bien, tranquilo, con hambre. I will prepare.
English, English. They not understand your the Spanish.
Portuguese and no, English.
Say hi for the Portuguese. How is
Hola. Boa noite. Boa noite.
สามีสามีทัก
Como vai?
Como vai?
Como vais? How are you?
How are you?
Como vai?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ in the Portuguese language.
Oi.
How say?
Oi.
โอ้ย พะนะ โอ้ย
Oi. Oi, boa noite. Boa
นี่ บักพริกเฮาก็บ่ต้องตำแล้วเนาะ โอเค baby, thank you.
Adiós.
นี่ <laughs> อันนี้เปิ้นก็ตำบักพริกแหลกแล้วนะคะ อุ้ย 3 นาทีแล้ว
Mami, esa sopita le puedo servir. ¿Esa es la que tiene sal o no tiene? Esa tiene sal.
No, Eso sí, todo tiene sal.
Bien.
Échale un poquito, pues.
Bien.
Yes, she told me have sopa.
No, eso no es mi dieta. Yo ya tomé mi sopita.
Ay, ay.
And later I will put you. เนี่ย take out the plato and later put the video you want. And later I will put you the tuco in refect.
Tú está en la refrigeradora.
Yeah. Yes, she tell me that.
Ah, aquí está.
นี่เราก็ตำบักพริกกับอันนี้ใส่กัน ที่เด็ดขาดบ่ได้ อันนี้คือน้ำปลาแดกของอ้ายใหม่ ภิรมย์พร แต่ว่าเราบ่ต้องใส่หลาย มันเปลือง <laughs> แล้วมันสิหมดก่อน แล้วเราก็สิใส่ช้อน อุ๊ยเธออย่าเฮ็ดเสียงดังหลาย ฉันกำลังตำส้มตำตำบักแตงอยู่ เนี่ย เปิ้นก็สิใส่
Muito quente, tá frio.
นี่เปิ้นใส่ช้อนหนึ่งเราบ่ต้องใส่หลายมันเปลือง <laughs> เราอยู่ไกลต่างประเทศเราต้องกินน้ำปลาแดกหลาย ใส่ช้อนสองช้อนพอสองช้อนครึ่งนะ มาแซ่บๆนัวๆแล้ว
Fabricando fantasía.
อุ้ยก็มันลืมใส่อัน
Mala Sergio.
คุณโอดกาคุณพูดอะไร นี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็สิใส่อันนี้ก่อน อุ้ยก็มันลืม ใส่บักนาวเธอ ขาดบ่ได้อุ้ย มีดคือบ่เข้าแท้น้อ มีดต้องใช้แรงเดะเพราะว่า <laughs> นี่เธอเราก็ใส่ อุ้ย อะไรติดมือฉันเนี่ย นี่เราใส่บีบลงไป โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโซ่ให้เบิ่งนะคะ <laughs> นี่เธอได้แล้ว เดี๋ยวเราสิหยอดน้ำตาลจักหน่อย เพราะว่าเพื่อบ่ให้แบบ My baby,
¿Mm?
you see azúcar?
Aquí.
Give me like.
Este es para desayuno.
No, I put in like the oil. But my friend is don't see. นี่เธอฉันก็จะใส่หยอดน้ำตาลจักหน่อย เพื่อแบบว่า มันสิได้รสชาติกลมกล่อม ฉันใส่ไปเลยสองสามช้อน โอเค ฉันก็สิแบบคนๆให้มันเข้ากัน เนี่ย โอ้ยรสชาตินี่หอมแบบหอมบ่ต้องบรรยายเลยเธอแบบ เนี่ย โอ้ยสั่วฉันสิเฮ็ดแล้วพวกเธอต้องรอเบิ่งฉันนะ กว่าฉันสิเฮ็ดแล้วมันก็หลายนาทีอยู่ Where is you will eat dinner? The room?
Arun.
โอเค นี่เธอฉันก็ได้แล้วเดี๋ยวฉันชิมก่อน
Esto por las cremas.
มันได้แล้วเด้ แต่ว่ามันสิเผ็ดจักหน่อย ขอใส่เกลือจักหน่อย
Dos. Ah, que le hice en la madrugada.
เอาเดี๋ยวฉันสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีตอนมันแล้วเด้อเพราะมันคลิปมันสิโดน นี่ตำแตงเด้อจ้าอุ้ยปุ่นน่ะ สีสันเห็นบ่เป็นตาแซ่บอยู่เดะ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใด Very good. ผักกะหล่ำไปกินกับ หอมแซ่บ ขออนุญาตไปกินก่อนนะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย